สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการแกะกล่องรีวิวหูฟัง KEEKA รุ่น อี อี สี่สิบสอง นะครับ เป็นหูฟัง Small Talk นะฮะราคาย่อมเยานะครับผมสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับผมแพ็กเกจสวยงามนะฮะผมเดี๋ยวแกะด้านในดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะสเปคอยู่ด้านล่างนี้ลองอ่านดูนะครับผม นะ ข้างในแล้วก็จะพบกับ เป็น กระป๋องนะฮะ <laughs> แถมมาด้วยนะเอาไว้ใส่สายนะครับเวลาเก็บนะจะได้ไม่ไปพันยุ่งกับสายช่งสายชาร์จเรานะครับผมแล้วก็อีกส่วนก็จะเป็นในส่วนของหูฟัง Small Talk นะผมก็แพ็คมาอย่างแน่นหนานะเป็นหูฟัง In Ear นะครับผมย่านเสียงที่ได้รับก็ค่อนข้างแหลมนะครับผมนะเพราะนั้นไม่ต้องเปิดเสียงสุดนะเมื่อเสียบกับโทรศัพท์นะฮะตัวสายก็เป็น สายชนิดที่เรียกว่าแบนนะครับผมก็ป้องกันการพัน นะครับผมนะแต่ก็มันก็พันบ้างแหละธรรมดานะครับผมก็แข็งแรงใช้ได้นะครับอันนี้ก็ตัวหูฟังนะครับผมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยเป็น in-ear นะฮะเล็กไปนิดนึงนะฮะผมสำหรับความรู้สึกผมนะ เนาะ ก็สำหรับเสียงของไมค์นั้นเป็นยังไงก็เป็นเสียงที่ท่านได้ยินนี่เลยนะครับผมว่าชัดเจนดีไหมนะครับผมปุ่มกดก็แข็งแรงเมื่อสักครู่นี้นะครับผม โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเทียบนะเสียงนะของไมค์นะฮะจากไมค์นี้เทียบกับเสียง iPod นะที่ผมใช้อัดนะครับผมอ่ะเนี่ย
แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ่านะครับผมก็เห็นความแตกต่างนะครับใครชอบก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับราคาย่อมเยานะครับผมส่วนใครชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างครับสวัสดีครับ